สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้นะคะเราจะมาเคี่ยววุ้นกันนะคะ วุ้นที่เราจะมาเคี่ยวในวันนี้ก็จะเป็นวุ้นสับปะรดนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวุ้นนะคะ วุ้นค่ะ นี่ก็เป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ และนี่ก็เป็นสับปะรดนะคะ สำหรับที่จะโรยหน้าวุ้นนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ ในนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าว สี่ร้อย กรัมนะคะ เติมลงไปนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นวุ้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำไปในวุ้นนะคะ เพื่อให้วุ้นเขาพองตัวนะคะ ให้วุ้นพองตัวนะคะ จะได้ง่ายต่อการเคี่ยวนะคะ วุ้นนี้ก็ช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำ น้ำมะพร้าว สี่ร้อย กรัมนะคะ แล้วก็วุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ รอให้วุ้นเขาละลายค่ะ ไฟกลางนะคะ รอให้วุ้นเดือดค่ะ รอให้ละลายก่อนนะคะ ไฟปานกลางนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ คนก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าข้นไปนะคะ เราก็อาจจะเติมได้นิดหน่อย เติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยนะคะ น้ำมะพร้าวเนี่ยดีนะคะ น้ำมะพร้าวมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ และน้ำมะพร้าวก็หอมค่ะ เวลาเคี่ยวกับวุ้นแล้วจะหอมมากค่ะ อันนี้วุ้นยังไม่ค่อยละลายนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำอีกสักทัพพีหนึ่ง เพื่อให้วุ้นละลายเร็วค่ะ น้ำที่เติมไปนี่ก็เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ ถ้าใคร ถ้า ถ้าเรา เราทำเองอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ดูว่าถ้าเราชอบวุ้นแข็งๆนะคะ เราก็แค่ สี่ร้อย กรัมนะคะ แต่ถ้าเราชอบวุ้นนิ่ม เราก็เติมน้ำได้อีกนิดหน่อยนะคะ แต่ก็น้ำ สี่ร้อย กรัมเนี่ยกำลังพอเหมาะแล้วค่ะ กำลังดีแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ละลายเกือบหมดแล้วค่ะ หอมนะคะ หอมน้ำมะพร้าวค่ะ ทำกินเองนี่นะคะ ก็ดีอย่างนะคะ สะอาดและปลอดภัยค่ะ แล้วก็วุ้นเนี่ยไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ทำเสร็จแล้วก็แช่เย็นไว้กินได้ สองสาม วันนะคะ อยู่ได้ สาม วันนะคะ ต้องแช่เย็นให้เย็นนะคะ อันนี้ก็หนึ่ง หนึ่งส่วนนี้ก็หนึ่งส่วนนี้นะคะ ก็จะได้วุ้นประมาณสัก ห้าสิบ ถ้วยค่ะ นะคะ อ่ะ ตอนนี้วุ้นของเราก็เริ่มละลายหมดแล้วนะคะ พอวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ วันนี้น้ำตาล เจ็ดสิบ กรัมนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ผสมทรายแดงนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้หอมค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ ให้น้ำตาลกับวุ้นเนี่ยนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ นะคะ ก็ละลายเร็วค่ะ ลงไปแป๊บหนึ่งก็ละลายแล้วค่ะ และรอให้เดือดอีกพุ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถึงจะเอาขึ้นได้นะคะ เห็นไหมคะว่าวุ้นเนี่ยไม่ยากเลย ทำกินเองนะคะ ทำกินเอง ทำ ทำแจกเองนะคะ จะขายก็ดีค่ะ นะคะ เป็นรายได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความพอใจนะคะ วุ้นนะคะ วุ้นผลไม้เนี่ยเราจะชอบอะไรเราก็ใส่หน้านั้นได้ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ดับไฟค่ะ <coughs> ดับไฟนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ยกวุ้นนี้นะคะ เทลงไปนะคะ กรองค่ะ กรองสิ่งที่เราไม่ต้องการออกนะคะ จากนั้นก็รวบผ้าค่ะ รวบผ้า รวบผ้าแล้วบีบค่ะ บีบนะคะ เพื่อให้วุ้นสะอาดนะคะ ขยับหน่อยนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาดูว่าวิธีการหยอดนะคะ เมื่อกี้เป็นวิธีการเคี่ยววุ้นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวิธีการหยอดนะคะ ดูว่าเราจะหยอดอย่างไรนะคะ ขยับหน่อยนะคะ อันนี้มาเทิร์นหน่อยเพื่อให้สูง ไม่ได้ เอาต่ำไว้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นถ้วยนะคะ อันนี้เป็นถ้วยที่เราเลือกมาหยอดในวันนี้นะคะ เป็นถ้วยหยักนะคะ เล็กๆนะคะ น่ารักค่ะ ถ้วยละหนึ่งคำนะคะ ดูชัดๆนะคะ ถ้วยละหนึ่งคำค่ะ เดี๋ยวเราจะหยอดลงไปในนี้นะคะ เก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ เพื่อให้สะดวกในการทำนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการหยอดกันนะคะ หยอดวุ้นลงไปค่ะ ค่อนทัพพีนะคะ เต็มๆหน่อยนะคะ ขนมที่เป็นถ้วยเนี่ยนะคะ เวลาเราหยอดจะต้องเต็มนะคะ เพราะว่าเมื่อเมื่อวุ้นเต็มถ้วยแล้วเวลาวางเนี่ยจะสวยค่ะนะคะ เราก็หยอดค่อนๆไว้ก่อนนะคะ เพราะวุ้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาแห้งแล้วเขาจะยุบตัวลงไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเทคนิคนิดๆหน่อยๆ เพื่อจะทำให้ขนมของเราสวยนะคะ เราก็หยอดไปค่ะ วนไปเรื่อยๆค่ะ อันไหนไม่เต็มเดี๋ยวเราก็มาเติมทีหลังได้ค่ะ หอมนะคะ หอมน้ำมะพร้าวค่ะ เราก็จะได้ประมาณห้าสิบถ้วยนะคะ ส่วนนี้นะคะ เล็กๆน่ารักค่ะ ทำกินเองง่ายๆนะคะ อ่ะราคาที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะหยอดให้หมด ตอนนี้มาดูสับปะรดของเราค่ะ สับปะรดที่เราจะใส่หน้าวุ้นในวันนี้นะคะ สับปะรดก็มีลักษณะอย่างนี้นะคะ วันนี้เราเลือกสับปะรดจากสวนผึ้งมานะคะ สับปะรดเมื่อเราซื้อมาแล้วนะคะ เรานำมาปอกและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เล็กๆตาตามความต้องการของเราพอที่จะลงถ้วยนี้ได้นะคะ จากนั้นเราก็เอาสับปะรดเนี่ยนะคะ ไปเชื่อมน้ำตาลให้เหนียว พร้อมใส่เกลือเล็กน้อย มันก็จะมีรสว่าหวาน เค็ม เปรี้ยว เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เมื่อเวลาใส่ไปในวุ้นนะคะ มันก็จะไปเจอหวานอีกนิดหน่อย อันนี้หวาน หวานน้อยนะคะ มันก็จะกลมกล่อมกลมกลืนกันไปนะคะ เราก็จะเอาสับปะรดเนี่ยนะคะ ใส่ไปในวุ้นค่ะ ใหญ่ๆมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะจะใหญ่เกินถ้วยไปค่ะ เวลาหยอดนี่นะคะ ก็หยอดให้ตรงค่ะนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาบอกเทคนิคอีกนิดนึงนะคะ ว่าทำยังไง วุ้นเนี่ยเขาจะจม เออสับปะรดนี่นะเขาจะจมค่ะ เวลาอยู่ในวุ้นนะคะเขาจะไม่ลอยตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ไปเนี่ยเขาจะจมลงไปข้างล่างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมันก็มีวิธีการทำนะคะ หยอดวนไปนะคะ เพื่อกันหลงนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งดูอีกทีนึง อันไหนเล็กเราก็ใส่สองอันได้ค่ะ ใส่ใส่ การใส่ สับปะรดนี่นะคะ เราก็ต้องให้ดูความเหมาะสมค่ะ กับวุ้นกับสับปะรดนะคะ เวลากินแล้วจะได้ พอๆกันนะคะ ได้สัดส่วนนะคะ ค่ะ เราก็หยอดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยววุ้นที่เหลือเราจะกลับมาหยอดให้หมดนะคะ ตอนนี้เวลาหน้าหน้าวุ้นนี่นะคะ ก็ตึงตัวนะคะ เดี๋ยวอันไหนไม่เต็มเราก็หยอดเพิ่มไปค่ะ พอวุ้นตึงตัวแล้วนะคะ เราก็เอาส้อมเนี่ยมาเขี่ยอีกนิดนึงได้ เดี๋ยวเติมให้หมดค่ะ เติมให้ ให้เต็มถ้วยนะคะ จะได้สวยค่ะ วุ้นของเราจะได้สวย เดี๋ยวพอแห้งเขาจะพองตัวไปอีกหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อันไหนที่หน้าตึงแล้วนะคะ เราก็เขี่ยวุ้นค่ะ เพื่อจะให้สับปะรดลอยนะคะ เดี๋ยวสับปะรดก็จะลอยขึ้นมาค่ะ เพราะวุ้นตึงตัวนะคะ อันนี้ต้อง ต้องรอให้วุ้นตึงตัวอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอให้วุ้น วิธีการที่จะให้สับปะรดเขาลอยก็คือว่าถ้าวุ้นเขาตึงตัวแล้วครับ กำลังจะ จะจับเป็นก้อนก้อนๆนะคะ เราก็ใช้วิธีเอาส้อมเนี่ยนะคะ คนค่ะ นะคะ จะเห็นว่าอันนี้ลอยขึ้นมาแล้วนะคะ คนค่ะ พอวุ้นเริ่มแห้งแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะให้สับปะรดเขาลอยตัวอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คนทุกอันเลยค่ะ อันนี้ดูว่า ดูว่าอันไหนเขาตึงตัวเราก็เข้าไปคนได้เลยค่ะ แล้ววุ้นก็จะลอยแบบนี้ค่ะ และสับปะรดก็จะลอยขึ้นมานะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาดูว่า มาดูว่า วุ้นที่ วุ้นเนี่ยนะคะ ที่แห้งแล้วนะคะ อันนี้แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็จะแห้งสัก สิบห้า นาทีนะคะ เวลาแค่ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เหลืองสวยนะคะ ตัดกับขาว สวยงามค่ะ นะคะ อันนี้ก็เวลาเสิร์ฟ เสิร์ฟอย่างนี้เลยค่ะ ชิ้นละหนึ่งคำ แล้วก็มีส้อมให้นะคะ วางนะคะ ไว้รับแขกนะคะ เป็นอาหารว่างนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทั้งถ้วยนะคะ เสิร์ฟทั้งถ้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าแขกบางคนชอบแคะเองนะคะ แคะเองมันก็สนุกดีนะคะ ดูน่ารักดีนะคะ เห็นไหมคะว่า อันที่วุ้นลอยตัวนะคะ เวลาเราคนแล้ววุ้น สับปะรดนี่นะ เขาจะขึ้นมานะคะ นะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้วุ้นเราสวยค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะทำยังไงให้ขนมของเราหน้าสวยงามนะคะ นะคะ คนนะคะ เห็นไหม สามอันนี้สวยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ทุกอันหรอกนะคะ เป็นบางอันนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นมาค่ะนะคะ ทำให้ขนมเราสวยนะคะ วุ้นนะคะ วุ้นสับปะรดก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ วุ้นกินแล้วก็เย็นนะคะ เย็นต่อร่างกายนะคะ วุ้นสับปะรดของเราวันนี้นะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม ตัดกับมัน ความมันนะคะ ความมันเล็กๆน้อยๆของน้ำมะพร้าว แล้วก็ตัดกับหวานเค็ม เปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ ก็อร่อยค่ะ มีสามรสนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วุ้นของเรานะคะ ก็สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นสับสับปะรดนะคะ วุ้นสับปะรดของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ วุ้นสับปะรดนะคะวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแจกเพื่อนบ้านเรานะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาหยอดต่อนะคะ ไปค่ะ ไปแจกเพื่อนบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ วุ้นค่ะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ วุ้นสับปะรดนะคะ อร่อยนะคะ วุ้นสับปะรดค่ะ อร่อยค่ะ ไปค่ะ ไปแจกกันค่ะ